จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมในครั้งนี้ การจัดค่ายได้กำหนดจัดขึ้น 2 วัน โดยในวันที่ 22 ธันวาเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 79 คน และวันที่ 23 ธันวาคม เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 95 คน ซึ่งในกิจกรรมทั้ง 2 วัน คือช่วงเช้าจะเป็นพิธีมอบตัวเป็นศิษย์สวดมนต์ไหว้พระ โดยท่านพระวิทยากรพระอาจารย์ชูชาติ หลังจากนั้นเป็นการบรรยายและการปฏิบัติสมาธิการเจริญสติโดยท่านพระใบดีกาปุรกิจ ในกิจกรรมช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมแบ่งฐานปฏิบัติ โดยมีทั้งหมด 4 ฐาน ฐานที่ 1 เป็นฐานมารยาทชาวพุทธ โดยทางค่ายได้รับความกรุณาจากคุณโยมชุติมาแสงบำรุง วัฒนธรรมอำเภอสีคิ้ว ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ ฐานที่ 2 เป็นฐานไตรสิกขา โดยมีพระวิทยากรจากวัดสีคิ้วคณารามเป็นผู้ดูแล โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องศีลสมาธิและปัญญา ฐานที่ 3 ฐานธรรมะออนไลน์ เป็นฐานที่ให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ในการค้นคว้าหาความรู้เรื่องธรรมะ โดยมีท่านพระอาจารย์วีรศักดิ์เป็นวิทยากรประจำค่ายคุณธรรมและจริยธรรมทั้ง2 วัน ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว โอกาสนี้จึงขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูวิกรมคุณานุรักษ์ได้โปรดเมตตาให้โอวาทให้คำแนะนำแก่บรรดาคณะนักเรียนมาณโอกาสนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
โรงเรียนประสารวิทยา เจริญพรท่านวัฒนธรรมอำเภอสีคิ้ว กราบนมัสการพระวิทยากรทุกรูป แล้วก็ขอใช้คำว่าสวัสดีกับนักเรียนทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อดีใจที่ได้มาพบปะพูดคุยกับพวกเรา โดยเฉพาะเยาวชน เราได้ฟังทุกวันที่คณะพระวิทยากรได้อบรมบ่มนิสัยพวกเราที่ทำให้พวกเราเรียนรู้ได้หลายเรื่อง ตั้งแต่มารยาทไทย พุทธประวัติ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ศีลห้า และ เทคโนโลยีที่ทันสมัย ก็คือเป็นการเรียนรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ ที่พวกเราได้เข้าไปสัมผัส และไปเรียนรู้มา ตามที่ ท่านพระวิทยากร ท่านได้กล่าว ถวายรายงานเมื่อสักครู่ ฟังแล้วก็ปลื้มใจ คิดว่า อีกหลายๆโรงเรียน คงไม่มีโอกาสได้ เข้ามาสัมผัส เข้ามาได้รับฟังการอบรมจากคณะพระวิทยากร ของ ทางวัด โดยมากเราจะ ไปเข้าค่าย กันที่อื่น บ้างก็ ไปเข้าค่ายที่ มีความพร้อม คิดว่าดีที่สุด คิดว่าดีที่สุดแล้ว จึงพาพวกเราไป โดยเฉพาะครูอ้อย จะเป็นครูเป็นคนพาไปตลอด แต่ปีนี้ ก็ ขอขอบคุณ โรงเรียนคณะครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะ คณะผู้บริหาร คือ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการ คุณครู ที่ได้มองเห็นความสำคัญ ของพระ ภิกษุ ในวัดศรีคิ้วคณาราม ว่าท่าน มีภูมิความรู้ อย่างแท้จริง ที่จะชักนำบุตรหลาน คือลูกศิษย์ของตัวเองไปในทางที่ถูกที่ต้อง2 วัน รวมทั้งวันนี้ ได้ฟัง แอบฟัง ที่ ท่านคณะวิทยากร โดยเฉพาะ ท่านวัฒนธรรม อำเภอสีคิ้ว คือวัฒนธรรม คุณชุติมา ได้มา อบรมทางด้านมารยาทไทย ทางด้าน ศาสนพิธีในบางอย่าง ที่มีความจำเป็นกับชีวิต หลายๆเรื่อง ที่โรงเรียนได้รับมา เฉพาะมารยาทไทย เช่น การกราบการไหว้ การถอนสายบัว อย่างนี้เป็นต้น การชำระ อะไร เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทางท่านวัฒนธรรมได้เอามาชี้แนะพวกเราหมด ก็หวังว่า พวกเราก็คงจะนำไปปฏิบัติ ฝึก ของพวกนี้ต้องฝึก ถ้าเราไม่ฝึก เรามาเรียนรู้วันนี้ พรุ่งนี้เรากลับบ้านเราลืม เราต้องไปฝึกตัวเอง ให้อ่อนลงการฝึกที่ไหน ฝึกกับตัวเองทำไงเราจะรู้ ทุกคน บ้านทุกคนมีกระจกเงา มีกระจกเงาที่เราส่องดูหน้าเรา ส่องดูตัวเราส่องดูในสรีระร่างกายเรา เราก็สามารถที่จะฝึกได้อย่างถูกต้อง เช่นการกราบอย่างไร การไหว้ไหว้อย่างไร ก็ฝึกทุกเช้าทุกเย็นวัฒนธรรมเราก็ควรฝึกนี่ประการหนึ่ง ประการที่สองอย่างเมื่อวานและวันนี้ หลวงพ่อฟังเรื่องศีลห้า ฟังเรื่องศีลห้าไม่ทราบว่าอยู่ฐานในฐานนู้น มีพระวิทยากร มาสอน
สอนดี
พวกเราจำได้ไหม ศีลห้าเนี่ยมันเป็นเกราะนะลูก มันเป็นเกราะ ป้องกันตัวเองทุกอย่าง ชายโกรธแม่ แม่ผู้ให้กำเนิด เอามีดดาบเล่มยาวๆไล่ฟันแม่ จะฆ่าแม่ให้ตาย นั่นคืออะไรให้เรานึกอยู่ตลอดว่าเราจะไม่ทำร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใคร แม้แต่พ่อแม่แม้แต่ครูบาอาจารย์แม้แต่พรรคพวกเพื่อนฝูงของพวกเรา เราก็ไม่ได้เบียดเบียนก็คือคนไม่มีศีล